สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ มีงาน สามชิ้นงานมาลดราคา ชิ้นแรกเรียกว่าลายเต่าน้อยนะคะ เนื้องานสวยมากค่ะ ดูสีนะคะ การยอมนั้นได้เป๊ะมากเลยนะคะ เป็นงานห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นงานหกตะกอหรือห้าตะกอให้ดูลาย ถ้าคมเล็กๆหรือว่าใหญ่ ถ้าใหญ่จะเรียกหกตะกอ ถ้าเล็กก็จะเรียกห้าตะกอนะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ มีเชิงบนล่างคู่ ปกติรุ่นนี้ก็จะขายประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ขึ้นอยู่แล้วค่ะ วันนี้สายก็พิเศษให้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าขอค่าอาบน้ำยาค่าส่งด้วยนะคะได้นะคะ มีเชิงบนล่างคู่ เชิงล่างนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสร้อยดอกหมากหรือว่าปากกาปรำนะคะ สวยจริงๆ มีทั้งด้านบนและด้านล่างเวลาเรานุ่งมันก็จะง่าย ไม่ต้องกลัวผิดเอาด้านบนไปด้านล่าง ด้านล่างไปด้านบนนะคะ เป็นลายเล็กๆ สวยลายเต่าน้อยนั้นก็เป็นลายมงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวกางให้ดูนะคะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าไม่เห็นโชว์เลย โชว์แต่แบบไม่ค่อยหน้ากว้าง เอาแบบว่าหน้ากว้างก็แล้วกันนะคะค่ะลืมแจ้งไป มีหน้านางด้วยสวยมากนะคะ หน้านางนั้นสามารถเอามาตกแต่งได้ อ่าทาบตัวเองให้ดูนะคะว่าเนื้องานเป็นอย่างไรสีแดงอ่าเขาเรียกว่าสีแดงเม็ดมะขามนะคะ อากาศร้อนค่ะ ลายเต่าน้อยเป็นลายมงคล ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สวยมาก เงาวับเลยนะคะ ลายเล็กๆสวยนะคะ ใครที่ชอบลายเล็กๆก็ต้องเป็นลายนี้นะคะ ดูเชิงล่างนะคะ สวยงามจริงๆ สวยมากมายเลยค่ะ ราคาก็แสนจะถูกด้วยแล้วก็อาบน้ำยามือ ส่งฟรีนะคะ วันนี้ไม่เคยลดขนาดนี้นะคะ ลายเต่าน้อยมีหน้านางด้วยขนาดของงานหนึ่งคูณสองเมตร ทักทายมาได้ค่ะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ เนื้องานคัดมาแล้วสวยแน่นอนเป็นงานฝากขายขายไม่ได้ สายก็จะเก็บไว้นี่แหละค่ะ เพราะว่างานถูกใจแล้วก็สวยด้วย รอเผื่อว่า เอฟ ซี เปลี่ยนใจ ทักทายมาได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ สีก็สวยด้วยนะคะหล่อมีหน้านางด้วยนะ หน้านางสวยแล้วก็สีสวยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ชิ้นที่สองหนามากๆเลยนะคะ โอ้โห หนาจริงๆนะคะ ใครชอบความหนาก็ต้องเป็นชิ้นนี้เรียกว่าลาย เออลืมลายนพเก้านะคะ มีเชิงบนล่างคู่ ตัวนี้ใช่นะคะ หนาจริงๆนะคะ หนามาก แต่ไม่มีหน้านาง แต่ว่าหน้ากว้างมากค่ะ มีเชิงบนล่างคู่นะคะ งานสวยอีกแล้ว ให้ราคาเดียวกันนะคะ มีเชิงเป็นลายนพเก้านะคะ สวยมากค่ะ สีเขียวเหนียวซับ อื้อหือ สวยมากมายเลยค่ะ ขนาดของงานก็กว้างด้วยนะคะ แล้วก็หนามาก ชิ้นนี้หนาจริงๆนะคะ ให้ราคาเดียวกันค่ะ สวยมากค่ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ งานเนื้อสวยแล้วก็หนามากๆเลย มีเชิงบนล่างคู่ ใส่ด้านไหนก็ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ สวยมากค่ะ ดูใกล้ๆ ลดพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ หนาแน่นมาก ตัวนี้งานขายดีนะคะ ตัวนี้พิเศษ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใครเคยซื้อก็รู้นะคะ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นสี สีเคมีผสมธรรมชาตินะคะ ตัวนี้การทอนั้นปราณีตมากเลยนะคะ เป็นงานที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ การทอนั้นก็จะมีความปราณีตมากๆค่ะ ให้ดูนะคะ ลายโคมก็แล้วกัน เพราะว่าดูตาม ตัวนี้ก็จะเป็นลายโคมนะคะ คล้ายๆลายโคมตะวันนะคะ ข้างในจะเป็นรูปคล้ายๆตะวันนะคะ สวยอีกแล้วนะคะ ชิ้นนี้ได้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มาต่างกันนะคะ ความปราณีต ตัวนี้เขาก็จะมาแพงอยู่แล้ว แต่วันนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยาให้ด้วยส่งฟรีด้วยนะคะ เนื้องานสวยมาก สวยไม่มีทิฏฐินะคะ สนใจทักทายมาได้ค่ะ วันนี้มี สาม ชิ้นงานเป็นนางเอกนะคะ สวยเงาวับเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นสีธรรมชาติทางพุ่งนะคะ ตัวนี้งานปราณีตมากค่ะ งานหกตะกอทอยกดอกนะคะ ขนาดของงานหนึ่งคูณสองเมตร พิเศษ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยามือส่งฟรี งานสวยได้มาตรฐานทุกชิ้นงานนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะ มาตรฐานด้วย ให้ดูเชิงนะคะ เชิงสวยมากๆ สวยมากค่ะ มาตรฐานอยู่แล้ว สวยจริงๆ